ค่ะก็มาต่อกันใน EP ที่ 2 นะคะ วันนี้น้ำจะมาอธิบายนะคะว่า MFD System นั้นคือทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นพื้นหลังก็ไม่ต้องสนใจนะคะ น้ำเก็บภาพบรรยากาศการทำงานของน้ำคร่าวๆมาให้ดูนะคะ คือตัวนี้คือน้ำกำลังย้าย เครื่อง EF Print นะคะ จาก process หนึ่งมา process หนึ่งนะคะ งานที่น้ำได้รับมอบหมายก็คือเป็นการ support พวกพี่ๆนะคะ พี่ๆทุกคนในแผนกก็คือ แต่งานส่วนมากที่น้ำได้ทำก็คือเป็นการ support production คือเวลาเขาขึ้นโมเดลใหม่อะค่ะ น้ำต้องไปติดตั้งโปรแกรม Matching กับโปรแกรม Vlog อ่ะ น้ำอธิบายก่อนว่าโปรแกรม Vlog ก็คือเป็นโปรแกรมที่ไว้บันทึกภาพนะคะ การทำงานของเขา และโปรแกรม Matching เป็นโปรแกรมที่ match part 2ตัวเข้าหากันนะคะ อ่ะ น้ำลืมบอกไปนะคะว่าน้ำดูในส่วนของ Packing Test Alone KDV AU นะคะ คือช่วย support พี่ๆเขานะคะอีกที เมื่อพี่ๆเขาต้องการว่า น้ำช่วยไปติดตั้ง Vlog ใน AU หน่อยนะ ใน AC หน่อยนะ ก็คือก็ต้องไปนะคะ แล้วก็ น้ำดูในส่วนบาร์โค้ดนะคะ ที่เวลาเราซื้อของจากเซเว่นใช่ไหม แล้วเขาก็ติดก็จะขึ้นแบบว่า เอ้ย เป็นสินค้าตัวนี้นะ คือน้ำก็ได้ทำตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นการทำบาร์โค้ดหรือเขาเรียกว่า label อะค่ะ คือเราจะทำ เขาเรียกอะไร เราจะส่งออกนอกประเทศใช่ไหม คือเราส่งออกนอกประเทศมันจะเป็นบาร์โค้ดแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ เราส่งไปอังกฤษบาร์โค้ดก็จะเป็นตัวนี้ ส่งไป มาเลเซียบาร์โค้ดก็จะเป็นตัวนี้ คือ น้ำก็จะทำนะคะ แล้วก็ให้ทางพี่ๆเขาตรวจ แล้วก็ค่อยส่งไปทางประเทศเขานะคะ ก็หมดแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าน้ำจะมาพูดอีกนะคะ ว่าน้ำทำในส่วนไหนบ้าง ตอนนี้ก็เอาไปคร่าวๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ